อร่อยซอยแตก
สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกวันนี้พามาที่จังหวัดนนทบุรีที่ฟาร์มป้าจิ๊บค่ะ เอ๊ะที่ฟาร์มป้าจิ๊บเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะน้องเดียมีอะไรบ้างอะบอกกันหน่อย
ใช่ค่ะ นอกจากอาหารนะคะ ก็จะมี
อืมอ่ะโหผม
เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ให้นมแพะ แล้วก็มีเก็บไข่เป็ดไข่ไก่ด้วย พี่นุ๊กมันมีกิจกรรมหนึ่งดีไม่รู้จักเลยอะไม่รู้มันคืออะไร
จ๋า กิจกรรมอะไร
ร่อนไส้เดือน
อุ้ยร่อนมูลไส้เดือนหรือเปล่าทำยังไงร่อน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 มูลไส้เดือน
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงดีไหมคะ
ได้
ไปกัน
มาเลย
เดียร้อนป่ะ
ไม่ต้องไม่เอา
ขอทีนึงได้ไหม
ไม่เอาไม่
ต่อไปนี้เป็นกิจกรรมเก็บไข่เป็ด
เก็บไข่
มาแล้วเด็กๆมาแล้วระวังลูกใจเย็นๆอ่ามาช่วยกันเก็บเอาเก็บกันโอ้
อ่านี่นี่นี่ได้ละ
แบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
ไอไหมคะไอไหมคะ
เอาอีกไหมลูก
นี่ไงอันนี้
กิจกรรมอะไรคะเนี่ยอะไรคะเนี่ย
ไส้เดือน ไส้เดือน เอ เอฟ ค่ะ
อุ้ยค่าย เอ เอฟ เอ เอฟ คืออะไรคะ
ไส้เดือนเป็นสายพันธุ์ เอ เอฟ ค่ะ
อ๋อเขายังไงเนี่ยเขาช่วยพรวนดินเนาะ
เขามีหน้าที่พรวนดิน แล้วก็กินผักและมูลของเขาเราก็มาทำปุ๋ยที่ฟาร์ม
นี่นี่นี่ โอ้โหคุณเมย์คะแล้วที่เขาบอกว่าร่อนมูลไส้เดือนนี้คือยังไงคะ
ก็หมายถึงว่าเราก็เอาขึ้นมาแต่มูลแล้วก็ไปร่อน เอามามูลมาใส่ปุ๋ย
อ๋อ นี่เมื่อก่อนนี่กลัวมากเลยนะไส้เดือนแต่หลังจากที่เข้าค่ายเนี่ยเลิกกลัวเลย
ด้วงมา
ว้ายว้ายไม่เอาค่ะ
มา
ไม่ไหวแล้วไม่เอา มาถึงแล้วค่ะศาลาเรียนรู้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศาลานี้มีอะไรบ้างตามมาเลยมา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 
เรียนรู้ อ่า
เจอคนขูดมะพร้าวอยู่
ค่ะ
เอาไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปทำขนมกับทำน้ำยาปลาช่อน
ไม่ได้เดี๋ยวมาดูท่าขูดมะพร้าวของเราบ้างค่ะดูสิคะอุ้ยอ่ะอุ้ย นิดนึง
ดูดูนี่
เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงวะ
ไม่เป็นไรเมื่อกี้
โอ้แต่ละชีวิต
ช่างผ้าหลอนเลย
นี่ค่ะ
อุ้ยพี่หนูอุ้ยพี่หนูนิ้วโดนบาด
เนี่ยเป็นคนหนังหนาค่ะไม่เป็นไรค่ะน้องเดีย
อันนี้พูดจริงนะ
เออไม่เป็นไรค่ะ อ่าตอนนี้เรากำลังจะมาบีบขนมจีนใช่ไหมคะคุณเมย์
ค่ะ
และนี่เป็นที่บีบแบบโบราณปกติเนี่ยเขาจะใช้เครื่องเราต้องแบบย้อนยุคค่ะทำด้วยมือของเราเองเดี๋ยวเราจะมาบีบกันอ่ะ
ใช่
ดึงให้ยาวๆเลย นี่โอ้โห เนี่ย หมดละหมดละเสร็จแล้วค่ะ
สุดยอด
เมื่อยอ่ะ
ต่อไปเตรียมเขี่ยขนมจีนขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวให้น้องเดียเขี่ยถนัดนี่เรื่องนี้อ่ะต่อ
เชียร์ค่ะ ค่ะได้หมดค่ะ โอ้
โอ้ย
เป็นไง อันนี้อันนี้ตกลงอยู่ที่คนเขียนหรืออยู่ที่คนกด แล้วก็จะสอยขึ้นมาค่ะสอยขนมจีนเรียกว่าสอยได้ไหมคะคุณเมย์
สอยสอย
ใส่นี้เนาะ อย่างนี้ใช่ป่ะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทำขนมสาลี่ใช้ไข่ทั้งหมดแปดฟองค่ะ
โอ้ยตอกใส่ใส่ใส่ถังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากนั้นทำอะไรต่อคะคุณเมย์
แล้วก็ ตีแบบนี้ค่ะ
อืม
สมัยนี้ใช้เครื่องแต่นี้เราใช้มือ
ใช่ค่ะ
โอ้โหสบายมากเรื่องตีไข่เนี่ยเห็นไหมคะ
แรงๆเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเทียบ มันต้องใช้แรงเยอะมากเลยค่ะเนี่ย หลังจากที่ตำมาครึ่งชั่วโมงนะคะนี่ดูดูฟูขนาดนี้เลยอะ
กล้ามขึ้นแล้วค่ะ
มีกล้ามไหมมีกล้ามไหม นี่ดูนะดูนะเป็นฟองฟอดเลยอะ เดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อ
ร้านอาหารเลยค่ะ
ป้าไปร้านอาหารเพื่อไป
เข้าห้องแอร์
ทาน ทานอาหารที่เราทำกันด้วยมือของเราเองอร่อยมือแตกอร่อยมือแตกหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ทานอาหารกัน ใช่
ไปกันค่ะ คุณเมย์คะถามนิดนึงว่ากิจกรรมเยอะแยะในฟาร์มเลยเนี่ยคือเปิดให้เข้าชมยังไงหรือว่ายังไงอะคะ
ตอนนี้เปิดเสาร์อาทิตย์วันธรรมดารับเป็นกลุ่มเด็กแปดร้อยผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ คะ โอ
กิจกรรม้แน่นค่ะ
กิจกรรมแน่นเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝีมือนี่เลย
ขนมจีนนี่ฝีมือพี่นุกกดเลยค่ะ
แล้วน้องเดียเป็นคนเขี่ยค่ะ ดูเส้นนี้เราทำขึ้นมาเองเลยนะ
ภูมิใจนำเสนอเลยนะ
โอ้โหดูสิมีน้ำยาดูน้ำยาค่ะดูน้ำยา
เป็นน้ำยาปลาช่อนใช่ไหมคะ
ปลาช่อนนา
แท้ๆเล ย
ปลาช่อนนา นี่ไม่ใช่วิญญาณปลาช่อนนะคะ นี่ดูดูเนื้อปลาช่อนล้วนๆเลย
อืม
สุดยอด ดูนะคะ
โอ้โห ดูสิ น้ำยาปลาช่อน น่าทานมากเนื้อนี่นะ
หอมมาก
เนื้อปลาช่อนเลยนะ
ใครไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นี่ไม่รู้เลยนะคะว่ามันหอมมากขนาดไหน
อื ม
ที่หอมทีก็เพราะว่าใช้เตาถ่าน
อืม
อร่อยมากอ่ะ
ขนมจีนนุ่มมากเลยนะพี่นุ๊ก ตัวน้ำยานี่มันออกเค็มๆหน่อยๆนะคะ
โอ้โห
แต่พอดี
ค่ะ
เผ็ดนิดๆไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ใช่ใช่ ขนมจีนโบราณนะพี่นุ๊ก
อ๋อ ต้องลองนะ
ต้องลองค่ะคอมเมนต์เลย
ทำเองด้วย ทีนี้เราถึงเมนูไข่มั่ง ไข่อินทรีด้วย
ไข่อินทรีเหรอพี่นุ๊กไม่ใช่ไข่เป็ด
อ้าว
ไข่บินได้อะไรเงี้ย
เออไข่บินได้
มันเป็นเป็ดอินทรีย์ค่ะเป็ดที่เลี้ยงตามธรรมชาติกินหยวกกล้วยกินลำกินข้าวโพด
โอ
แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อย
้
ยาวไปไหมคะ
ขณะที่แบบรอน้องเดียเนี่ยพี่ก็ทอดไข่ไป นี่
พี่นุกทอดไข่
อุ้ยเขาทำได้มากกว่านี้นะจ๊ะจะบอกให้
อืมอืม
เป็นไงบ้าง
ไม่ไงเพื่อไม่ทอดไข่อร่อยเนี่ย โหนึกว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินเป็นอาหารหลักเลยนะ
เออ ช่วงนี้ต้องกินไข่แล้วไม่ค่อยมีตังค์
แต่อร่อยอร่อยค่ะ ไม่มันเลย
ค่ะ นี่เลย ผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ค่ะฝีมือ ผัดเองกับมือเห็นเห็น
นี่ถ้าถ้าเสร็จใหม่ๆน่าจะน่าทานกว่านี้นะ
อ่ะเดี๋ยวดู โวก็นี่ก็เสร็จใหม่ๆแหละแต่เพียงแค่ว่ามันมันไม่ร้อนแค่นั้น <laughs> อ่ะนี่
พี่นุกไม่ใส่พงใส่พริกเลยเหรอ
ใส่แล้วนี่จะบอกว่าเป็นผักบุ้งที่เก็บที่ฟาร์มนะคะ ของฟาร์มป้าจิ๊บนี้ด้วยอ่ะพี่ให้น้องเดียเขาบอกว่าทานผักบุ้งเนี่ยนะคะ
อืม นี่ให้น้องเดียนี่เลย
ตาหวาน
ต้องใส่ต้องทานเป็นไล่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นคนตาดุ
นะมีวิตามิน นี่ได้ยินเสียงเลยนะกรุบกรุบกรุบ
รสเค็มใช้ได้พอดี
ต้องหน้าตาจริงจังขนาดนั้นไหม
จริงจังก็เดี๋ยวพี่ไม่เชื่อหนูเออจริงจังคนจริงใจ
จะบอกว่ามาที่ฟาร์มป้าจิ๊บนอกจากอาหารที่เราทำพวกผักบุ้งไข่นะคะ เราสามารถสั่งเมนูอื่นได้ เดี๋ยวเรามาดูขนม
ค่ะ
กัน
ทำเองก็ต้องทานเองค่ะ
เดี๋ยวนะคะขอเนรมิตเดี๋ยวแวบนึงก่อนปริ้งมาแล้วค่ะ สาลี่ที่เราทำขึ้นมาเองของพี่นุ๊กสี่เขียว
ใช ของเดสีชมพู
ของคุณ
สีเหลืองค่ะ
คุณเมย์สีเหลือง
<laughs> ของคุณเมย์สีเหลือง อุ้ยหอมมากเลยอะดูดิ
อืม
หอมค่ะ
<laughs> ดูเรียบร้อย
หอมค่ะ นี่ไม่มีผงฟูเลยใช่ไหมคะ ไม่มีผงฟูไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายเลย
อืม
เป็นไงคะพี่นุ๊ก
แป้งแน่นมาก
แน่นมากเลยนะ แต่ว่าอร่อยนะ
อร่อย
หอมอ่ะ
มีรสชาติไม่หวานมากอะ
อืม
ค่ะ
แล้วหอมด้วย รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงในการที่เนี่ยนั่งตีไข่อะปึ๊กปึ๊กปึ๊กจนมันฟูนะคุณเมย์เนาะกล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ย เรามาฟาร์มป้าจิ๊บนะคะ ได้องค์ความรู้มากมายเลยค่ะ คุณเมย์ต้องขอขอบคุณคุณเมย์มากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามอร่อยซอยแตกได้ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสิบห้านะคะ
อ่า
ทางททบห้ากฎหมายเลขหนึ่งค่ะ
อืม
นอกจากนี้ยังมีทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะพี่นุ๊ก
ค่ะ
YouTube แล้วก็เว็บไซต์ ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ด้วย
เราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ